สภากล้วย ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในระบอบประชาธิปไตย ที่เป็นข่าวล่ำลือ และเป็นที่ดูเหมือนยอมรับโดยทั่วไปว่าสภาแห่งนี้มีการแจกกล้วย อันนี้เป็นใบเสร็จที่ยิ่งใหญ่มากของการปฏิรูปการเมืองที่เราต้องช่วยกันครับ ถ้าเราคิดจะปฏิรูปการเมือง แต่กลไกทางการเมืองและทางระบบรัฐสภา ต้องถอยไปสู่อำนาจทุน ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของทุน การเมืองเพื่อประชาชนจะไม่เหลือ อำนาจที่แท้จริงจะเป็นประชาธิปไตยลับลวงพราง ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้วันนี้เป็นวันที่พรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสพบปะกับทุกท่าน เป็นความตั้งใจของพรรค เป็นสิ่งที่พรรคกำลังจะมาพบกับสาธารณะนะครับ ที่เราจะแสดงจุดยืนของพรรค หลังจากที่เราขับเคลื่อนทางการเมืองมาตั้งแต่ต้นปี เหตุการณ์ในวันนี้จำเป็นต้องเกิดขึ้น เพราะขณะนี้เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยอยู่ในสภาวะที่ว้าเหว ว้าเหวทั้งชีวิตความเป็นอยู่ ว้าเหวทั้งภาระหนี้สิน ว้าเหวทั้งการจะคิดว่าจะดูแลลูกหลานของเขาเนี่ยให้ไปตลอดรอดฝั่งได้อย่างไร แต่หัวหน้าได้พูดแล้วครับว่าสาเหตุหลักของปัญหาเราคงอาจปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองคือรากของปัญหาที่แท้จริง การเมืองที่ดีควรจะเป็นการเมืองที่สร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชน การเมืองที่ดีควรจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีพลังในการลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อชีวิตของเขาเพื่อครอบครัวเขาและเพื่อประเทศไปด้วยกัน ในภาวะขนาดนี้เราคงต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นภาวะของความรู้สึกไม่มั่นใจของพี่น้องประชาชน มันมีความรู้สึกว่าความเชื่อมั่นที่จะมีต่อกลไกการบริหารของรัฐเนี่ยกำลังสั่นคลอน จะไปโทษประชาชนคงไม่ได้ ทุกอย่างต้องโทษ บรรดาพวกการเมืองนักการเมืองที่เข้ามาทำการเมือง เรามักจะพูดว่าเราทำเพื่อประชาชน แต่เราก็ต้องมาดูว่าพฤติกรรมต่างๆนั้นทำให้ประชาชน ได้รับความหวัง ได้รับความ ตอบสนองอย่างที่ทุกคนพูดหรือไม่ วันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับท่านสื่อมวลชนว่า เรื่องที่ทุกทุกที่พูดเหมือนกันหมดคือ แปดปีนายกจะเอาอย่างไร วันนี้กลายเป็นคำถามพิเศษ ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทย ในสังคมไทย ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ให้ท่านนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทูตานุทูตต่างๆเช็คกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เขาไม่เข้าใจครับ เขาไม่รู้ ว่าประเทศไทย เกิดอะไรขึ้น ทำไม ท่านนายกรัฐมนตรี ถึงถูกหยุด ปฏิบัติหน้าที่ วาระแปดปี กำลังเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าผลจะออกเป็นอย่างไร แต่ผมว่าสังคมได้แบ่งเป็นสองฝ่ายแล้ว คือฝ่ายที่เห็นด้วย และฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย สังคมความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติทางความคิด แต่สังคมความขัดแย้ง ที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงเนี่ย พึงจะถูกบริหารและจัดการ โดยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ผมไม่อยากเห็นเรื่องของปัญหาแปดปีเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งต่อไป ความเชื่อมั่น ในระบบประชาธิปไตยจะต้องถูกตอกย้ำ ที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นต้องเป็นความชอบธรรม ต้องเป็นสิ่งที่ประชาชนรู้สึกว่า ทุกคนทำเพื่อพวกเขาไม่ได้ทำเพื่อคนใดคนหนึ่ง วันนี้กฎหมายลูก อีกเจ็ดเดือนจะเลือกตั้ง ผมขนาดอยู่กับฝ่ายการเมืองยังสับสน ไม่รู้ว่าจุดยืนของระบอบประชาธิปไตยที่ใช้สู่การเลือกตั้งเนี่ย เรายึดอะไรเป็นหลัก เราเริ่มต้นด้วยบัตรใบเดียว แล้วถึงจุดหนึ่งเราก็บอกว่าบัตรใบเดียวที่ผ่านประชามติสิบกว่าล้านคนมีปัญหา จัดการไม่ได้เกิดปัญหาทางการเมือง ก็ยอมรับ ถ้ามีปัญหาก็ต้องแก้ไข ก็มีการเปลี่ยนแปลง จาก เสียงส่วนใหญ่ ในรัฐสภา ให้เปลี่ยนเป็นบัตรสองใบ ซึ่งก็เป็นวิถีปกติ ทางประชาธิปไตยทางรัฐธรรมนูญที่ใช้รัฐสภาเป็นตัว กำกับ ของระบอบประชาธิปไตย ทุกคนยอมรับได้ครับบัตรสองใบ แล้วก็หารหนึ่งร้อย ผ่านมาถึงวันหนึ่ง สิ่งที่พี่น้องประชาชนสับสนและสอบถามเข้ามาเวลาผมลงพื้นที่ว่า มันเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆมันเป็นห้าร้อยเอาไปหาร ประชาชนสับสนครับ วันดีคืนดีกลับมาใหม่ ว่าเอาร้อยกลับไปหาร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าพวกเราที่เป็นฝั่งการเมือง ต้องคิดนะครับ ว่าหลักของประเทศ มันคงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้ หลักของประเทศต้องเป็นหลักที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าเราอยากจะได้พลังการโอบอุ้ม สนับสนุนจากพี่น้องประชาชน หลักของประเทศ ต้องเป็นหลักที่เป็นเหตุและเป็นผลและอธิบายได้ เรายังไม่เห็นคำตอบที่ชัด ว่าจากบัตรใบเดียว มาบัตรสองใบ หารร้อย แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปหารห้าร้อย และเปลี่ยนแปลงกลับมาทำท่าจะจบ ที่หารร้อย อะไรคือสิ่งที่จะต้องอธิบายประชาชนว่าเราใช้หลักอะไรในการบริหารและจัดการกับการแก้ไข สิ่งที่จะต้องเป็นหัวใจหลักของการ ส่งต่ออำนาจของพี่น้องประชาชน อันนี้ไม่รวมถึง สภากล้วย ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในระบอบประชาธิปไตย ที่เป็นข่าวล่ำลือ และเป็นที่ดูเหมือนยอมรับ โดยทั่วไปว่า สภาแห่งนี้มีการแจกกล้วย อันนี้เป็นใบเสร็จที่ยิ่งใหญ่มากของการปฏิรูปการเมือง ที่เราต้องช่วยกันครับ ถ้าเราคิดจะปฏิรูปการเมือง แต่กลไกทางการเมืองและทางระบบรัฐสภา ต้องถอยไปสู่อำนาจทุน ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของทุน การเมืองเพื่อประชาชนจะไม่เหลือ อำนาจที่แท้จริงจะเป็นประชาธิปไตยลับลวงพราง ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้ ไม่ใช่อำนาจของพี่น้องประชาชนที่แท้ แต่ดูเหมือนเรายอมรับกันโดยทั่วไปว่า การเมืองทุกระดับวันนี้ มีการพูดถึงว่ามีการใช้ทุนมากที่สุด สิ่งเหล่านี้ครับท่านสื่อมวลชนครับ มันนำพามาถึง อีกทุกเรื่องของสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคม ไม่ว่าจะเป็นปัญหา ของการสร้างประเทศไทยให้เป็นประเทศที่ก้าวหน้าทันสมัยทัดเทียมประเทศอื่นหรือนำประเทศอื่น เราคงไม่ปฏิเสธนะครับว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเป็นหนี้กันทั้งประเทศจริงๆอันนี้ก็เป็นตัวแปรครับของการบริหารงานที่เราต้องตระหนัก ผมไม่ปฏิเสธครับว่าสามปีนี้เราเจอเรื่อง ที่เข้ามากระทบมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงคราม แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ฝ่ายบริหารจะต้องนำพาประเทศให้ฝ่าวิกฤตเหล่านี้ให้ได้ และเปรียบเทียบกับนานาประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศในอาเซียนและเอเชียให้ได้ ว่าเรามีความสามารถในการแก้ปัญหาเดี๋ยวท่านหัวหน้าคงจะชี้ถึงปัญหาเหล่านี้ ว่าที่ผ่านมานั้นเราทำสิ่งนี้ได้ดีพอแล้วหรือยัง ปัญหาเหล่านี้เป็นที่ทำให้เราเนี่ยได้ยินคำพูดว่าคนรุ่นใหม่อยากย้ายประเทศ ทีแรกผมก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวาทกรรม แต่พอเรามานั่งมองดูประเทศให้ลึกลงไปจากข้อมูลที่ทางพรรคสร้างอนาคตไทยทำขึ้นมา คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่เริ่มมองหาประเทศที่ดีกว่าประเทศไทย แต่นั่นไม่ใช่คำตอบครับประเทศไทยคือประเทศของคนทุกคนที่ต้องร่วมกัน เราคงไม่อยากเห็นการประกาศของเวียดนามเมื่อสองสามวันนี้ ว่าจะให้ประเทศเวียดนามเป็นซิลิคอนวัลเลย์ เราคงไม่อยากเห็นว่าการเติบโตของเวียดนามถ้าใครเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบ วิ่งแซงหน้าประเทศไทยและจะเป็นอันดับสองของอาเซียน เราคงไม่อยากเห็นประเทศไทยนั้นจากเคยเป็นผู้นำของอาเซียน ลงมาอยู่ในระนาบเดียวกับประเทศที่พัฒนาน้อยในอาเซียน เราคงไม่อยากเห็นพี่น้องประชาชน ส่งสายตาแห่งความท้อแท้ กับชีวิตกับอนาคตของเขา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ พรรคการเมือง จะต้องเข้ามาทำหน้าที่ ในการปลุกเร้าความเชื่อมั่น ปลุกเร้าความมั่นใจ ที่จะมีต่ออนาคตของพวกเขาและวันนี้พรรคสร้างอนาคตไทย พร้อมแล้วครับที่จะอาสาตัวเข้ามา ด้วยความเชื่อมั่นของบุคลากร ที่พรรคยังเดินหน้า ต้อนรับบุคลากรคุณภาพเข้าสู่พรรคตลอดเวลา พรรคนี้มีดาราไม่เยอะครับ แต่มีคนใหม่เยอะ มีคนตั้งใจเยอะ มีคนที่อยากจะทำการเมืองใหม่ ที่จะเป็นความหวังของประเทศไทยเดินเข้าสู่พรรคอยู่ตลอดเวลา พรรคนี้ ต้องการเสนอ จุดยืนทางการเมือง ที่จะเป็น ผู้ที่จุดประกายความหวังให้กับพี่น้องประชาชน บนบริบทการเมืองปัจจุบันที่ท้อแท้และสิ้นหวัง และวันนี้พรรคนี้ ไม่เพียงแต่ จะนำเสนอจุดยืน จะนำเสนอ ตัวบุคลากร แต่เรากำลังเสนอชุดความคิด ทางเศรษฐกิจ ให้กับพี่น้องสื่อมวลชน ว่าเรามีทั้งประสบการณ์ในอดีตของทีมงานที่ร่วมกันทำงาน ก่อตั้งพรรคเป็นผู้บริหารพรรคและเป็นผู้นำของพรรค พรรคนี้ยังมีจุดยืนที่ตั้งใจให้เป็นความหวังเป็นที่พึ่งบนความคลอนแคลนของความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ว่ามีพรรคพรรคหนึ่งที่ตั้งใจจะทำงานเพื่อพวกเขา การเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับขึ้นอยู่การตัดสินของพี่น้องประชาชนนะครับผมพูดคำนี้ตั้งแต่วันแรกที่เราตั้งพรรค พรรคจะพิจารณาครับว่าเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนะครับมากแค่ไหนอย่างไร และเมื่อได้ตรงนั้นเนี่ยครับมันอยู่ที่ว่าวันนั้นถ้าหากมีการจัดตั้งรัฐบาลพรรคสร้างอนาคตไทยสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนในการขับเคลื่อนสิ่งที่พรรคตั้งใจเหล่านี้หรือไม่ อันนี้เป็นจุดยืนของพรรคนะครับ เพราะพรรคสร้างอนาคตไทยเป็นพรรคที่เกิดมาเพื่อมุ่งหวังเข้าไปแก้ปัญหา ดังนั้นเราจะพิจารณาตรงนั้นครับว่าเราจะอยู่ในบทบาทอะไร ถ้าเราได้เสียงความไว้วางใจพี่น้องประชาชนมากพอให้เราเป็นแกนนำเราก็จะนำที่แกนนำถ้าได้รับความไว้วางใจในระดับที่เราสามารถจะผลักดันนโยบายไปสู่ปฏิบัติได้และแน่นอนย่อมต้องเป็นเงื่อนไขหากจะเข้าไปทำงานกับใครก็ตามหรือจะไม่ทำงานกับใครก็ตามก็จะเป็นหลักในการพิจารณานะครับผมคงตอบภาพใหญ่ตรงนี้และคงไม่สามารถบอกได้แล้วครับว่าใครจะเป็นกันที่จะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลคงต้องรอถึงวันนั้นก่อนนะครับวันนี้ถ้าเราพูดกันก็เหมือนเราสมมุติขึ้นมาซึ่งยังไม่มีความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับทางการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าพรรคยืนยันว่าพรรคมีจุดยืนที่จะทำงานการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนนั่นคือจุดยืนสำคัญของพรรคในการตัดสินใจทุกๆเรื่องครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ